บทที่หกสิบสี่เชิญปีศาจสู่โต๊ะสุรา หลังจากผ่านไปเนิ่นนาน เสียงขยับถ้วยชามและตะเกียบก็ค่อยๆเงียบลง เจียงหลี่หันกลับไปมองโต๊ะอาหาร ทุกจานทุกจอกล้วนถูกกินจนหมดเกลี้ยง ที่รอบโต๊ะแปดเซียนปรากฏเงาสีดำเล็กๆนั่งอยู่แปดตนเมื่อใดไม่ทราบได้ บางตนเอนหลังเอนศีรษะพิงเก้าอี้ บ้างก็นั่งกอดอกพิงโต๊ะ ทุกตนล้วนดื่มกินอย่างอิ่มหนำสำราญ จนกระทั่งหลับไหลไปในที่สุด ทุกท่านพึงพอใจกับอาหารมื้อนี้หรือไม่ เจียงหลี่เดินเข้าไปใกล้ราวกับมิได้มีอันใดผิดปกติ เขายกมือขึ้นตบโต๊ะเบาๆ แต่ร่างเงาทั้งแปดกลับเมามายมิอาจได้ยินเสียงของเขาเลยแม้แต่น้อย ปักปักปัก เจียงหลี่ตบโต๊ะอีกสองสามครั้ง ในที่สุดร่างเงาทั้งแปดก็ค่อยๆตื่นขึ้นจากอาการเมามาย จี๊ดเมื่อพวกมันตื่นขึ้นมาและพบว่าเจียงหลี่ยืนอยู่ตรงหน้า พวกมันจึงส่งเสียงร้องประหลาดออกมา จากนั้นก็พยายามหลบหนีเอาตัวรอดทันที ฟุบ ร่างเงาดำทั้งแปดพยายามวิ่งไปที่หน้าต่างและประตู ทว่ามันกลับไร้ผล ยันผนึกได้ถูกติดตั้งไว้ทั่วทั้งห้องแห่งนี้แล้ว เจียงหลี่ลากเก้าอี้มาและนั่งลง เขาจ้องมองดูเหล่าเงาดำที่กำลังวิ่งพล่านไปรอบๆอย่างสงบนิ่ง ผ่านไปเพียงครู่เดียว เมื่อพวกมันรู้ว่าไม่มีทางหนีไปได้ สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน ร่างเงาดำทั้งแปดค่อยๆคลานออกจากเงามืด จากนั้นก็ยืนเรียงกันอย่างสันเทาเบื้องหน้าเจียงหลี่ สหาย ข้าอุตส่าห์ตั้งโต๊ะสุราเชื้อเชิญพวกท่านให้ได้ดื่มกินอิ่มหนำ พวกท่านกลับคิดหนีไปโดยไม่กล่าวคำลาเพียงสักคำ เช่นนี้ใช่เรื่องหรือ เจียงหลี่มองลงไปยังแขกทั้งแปดตนเบื้องหน้า ดวงตาของพวกมันกลอกกลิ้งไปมาไม่หยุด ขนตามร่างกายเงางามสะท้อนแสง แต่ละตัวล้วนมีขนาดไม่เกินสามฉือประมาณหนึ่งเมตรสี่ตัวแรกคืออีเห็นขนยาวสีเหลืองทอง อีกสี่ตัวเป็นหนูดำขนมันเงาใช่แล้ว แขกของเจียงหลี่ในค่ำคืนนี้ หาใช่มนุษย์หรือภูตผี แต่เป็นฝูงสัตว์ปีศาจตัวเล็กๆที่ยังไม่อาจแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ภายหลังจากกลับสู่สำนัก เจียงหลี่ได้แลกเปลี่ยนเคล็ดวิชาใหม่หนึ่งในนั้นคือเคล็ดวิชาธาตุหยินคาถาเรียกวิญญาณ หากเซียนพุทธใช้วิชานี้ จักสามารถเรียกวิญญาณดาราสวรรค์ ไม่ก็ภิกษุผู้ตรัสสู้กว่าแปดร้อยรูปได้อย่างง่ายดาย หากราชาวานรใช้วิชานี้ จักสามารถอัญเชิญเทพอัศนี หรือแม้แต่เทพภูผาและธาราลงมาได้ ทว่า หลังจากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอดีต มรรคาแห่งเซียนก็ได้ถูกตัดขาด วิชาเต๋าหลายแขนงสูญหาย ไร้ซึ่งพุทธไร้ซึ่งเซียน สำนักเซียนเหมาซานที่เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่จนสามารถเชื่อมโยงสามภพ ก็เสื่อมถอยจนเกือบสูญสิ้น คาถาเรียกวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ก็ได้ถูกลดทอนพลังลงนับครั้งไม่ถ้วน จนในปัจจุบัน มันใช้ได้เพียงเชื่อมโยงกับวิญญาณเร่ร่อน ปีศาจไร้ร่างไม่ก็ภูตผีพเนจรเท่านั้น จนตอนนี้มันแทบจะไม่ต่างจากเคล็ดวิชาไม่สมบูรณ์แล้ว แต่ด้วยยุคแห่งการบำเพ็ญเพียรที่กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง คัมภีร์โบราณที่เคยสูญหายจึงถูกขุดค้นขึ้นมาใหม่ เจียงหลี่จึงได้รับโอกาสฝึกฝนมาในหอคัมภีร์ แม้ว่าเขาจะมิได้คาดหวังอันใดมากนัก เพราะหัวใจของเคล็ดวิชานี้ มิใช่ความชำนาญของผู้ใช้ แต่ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงและบารมีของผู้ใช้เป็นหลัก ดังนั้น แทนที่จะไล่อาคมเรียกดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ เจียงหลี่จึงเลือกใช้วิธีที่ง่ายกว่า นั่นคือการตั้งโต๊ะสุราแล้วเชิญฝูงสัตว์ปีศาจมากินดื่มแทน หมายเหตุ ในบางตำรา จะมีการจำแนกสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาว่า หากยังมิอาจกลายร่างเป็นมนุษย์ เรียกว่าวิญญาณ หากสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้ เรียกว่าปีศาจ หากสัตว์มีสติปัญญา เรียกว่าปีศาจ หากพืชมีสติปัญญา เรียกว่าวิญญาณ แม้ว่าพวกมันจะยืนเรียงกัน ประสานมือคารวะด้วยท่าทีสูงส่ง แต่ในความเป็นจริง เพียงพรานป่าฝีมือดีสักคนพกสุนัขล่าเนื้อสักสามตัวไปด้วย ก็เพียงพอที่จะไล่ต้อนพวกมันให้ร้องโอดครวญได้แล้ว จี๊ดจี๊ดค่ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพ พวกข้าเหล่าหวง อีเห็น และเหล่าเฮย หนูดำ พร้อมลูกหลาน ล้วนรู้สึกเป็นเกียรติยิ่ง หลังจากพวกมันส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวกันพักหนึ่ง หนูดำตัวหนึ่งที่สวมชุดคลุมแดงก็ก้าวออกมาข้างหน้า มันประสานมือค้อมกายคำนับ และกล่าวภาษามนุษย์กับเจียงหลี่ โอ้ นี่เจ้าพูดภาษามนุษย์ได้ด้วยหรือ เจียงหลี่เลิกคิ้วขึ้น เขาประหลาดใจไม่น้อย ปีศาจหนูตัวนี้เพิ่งเริ่มมีสติปัญญาได้ไม่นาน พลังปีศาจและปราณวิญญาณในกายแทบจะนับว่าเป็นศูนย์ แต่กลับสามารถเอ่ยวาจาเช่นนี้ได้ จี๊ดจี๊ดข้าโชคดีนะข้าแอบกินน้ำมันตะเกียงในวัดร้างนอกเมืองไปไม่กี่หยด จากนั้นไม่รู้ว่าเหตุใดลำคอของข้ากลับอ่อนนุ่มกว่าเดิม จนสามารถเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษามนุษย์ได้ ปีศาจหนูชุดแดงพูดจาคล่องแคล่ว แม้สำเนียงจะเพี้ยนไปบ้าง แต่ก็เป็นเสียงจากลำคอจริงๆ เขาหาได้ใช้วิชาปีศาจเพื่อเลียนเสียงมนุษย์ น่าสนใจไม่น้อยเจ้าหนูแดง นับว่าเจ้ามีวาสนานัก เช่นนั้น ในเมื่อพวกเจ้ามาแล้ว ใหญ่ไม่ช่วยตอบคำถามข้าสักข้อสองข้อเล่า เจียงหลี่อุตส่าห์จัดโต๊ะสุรามิใช่เพียงเพื่อความบันเทิง แต่เพราะเขามีเรื่องต้องให้พวกมันช่วย ท่านเจ้าภาพโปรดถามมาเถิด พวกเรากินอิ่มหนำแล้ว จะบอกเล่าทุกสิ่งที่เรารู้ให้แก่ท่านอย่างแน่นอน เหล่าปีศาจตัวน้อยมิใช่พวกกล้าหาญ บัดนี้พวกมันถูกขังอยู่ในห้องไร้ทางหนี จะกล้าขัดคำสั่งได้อย่างไร สองคืนก่อนมีเรือเหาะลำหนึ่งตกอยู่นอกเมือง จากนั้นก็มีคนนอกรีสิบสองคนแอบหลบหนีเข้าเมืองมา พวกเจ้าที่เป็นเจ้าถิ่นในเมืองแห่งนี้ พวกเจ้าเคยพบเห็นผู้คนต้องสงสัยบ้างหรือไม่ เหล่าปีศาจแปดตัวส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวปรึกษากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่หนูแดงจะเดินออกมาคำนับอีกครั้ง ท่านเจ้าภาพ พวกข้าไม่เคยพบพวกคนนอกรีตที่ว่า แต่เรือเหาะที่ตกนอกเมือง พวกข้าเห็นมันอยู่ เพียงแต่พวกข้าไม่กล้าเข้าไปใกล้ เช่นนั้นหรือ แม้เจียงหลี่จะผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในความคาดหมาย หากเหล่าศิษย์ทรยศที่มีผู้อาวุโสระดับแก่นทองคำคอยนำทาง ถูกปีศาจน้อยพวกนี้พบเจอโดยง่าย พวกมันคงถูกจับตัวไปนานแล้ว เจียงหลี่ไม่ได้คาดหวังให้พวกมันช่วยค้นหาศิษย์ทรยศแต่แรก เขาถามไถ่สิ่งอื่นอีกหลายข้อ และได้รับคำตอบจากปีศาจหนูไปทีละข้อ จากนั้น เขากางแผนที่ออกมา และเริ่มขีดเส้นบันทึกบางอย่างลงไป เดี๋ยวก่อน เมืองอวินหลิวยังมีแม่น้ำสายลับด้วยหรือ เส้นสายคดเคี้ยวสีแดงค่อยๆปรากฏขึ้นกลางแผนที่ มันเป็นลำน้ำใต้ดินที่ไหลผ่านเมืองอวินหลิวทั่วทั้งเมือง ใช่แล้วท่านเจ้าภาพ เมืองนี้ได้ชื่อนี้ก็เพราะลำน้ำสายนี้ เจียงหลี่พินิจพิจารณาเส้นทางน้ำ มันเริ่มต้นจากเขตตะวันออกของเมืองแล้วไหลลงสู่ใต้ดิน จากนั้นก็ไหลทะลุผ่านเมืองทั้งเมือง ก่อนจะไหลออกไปรวมกับแม่น้ำสายหลักด้านนอกเมือง จากลำน้ำลับกลับกลายเป็นแม่น้ำเปิดโล่งอีกครั้ง หากผู้อาวุโสสำนักฝ่ายในไม่โง่งมจนเกินไป พวกเขาต้องคอยเฝ้าทางออกของลำน้ำลับแห่งนี้แน่นอน เช่นนั้น พวกมันไม่น่าจะใช้เส้นทางนี้หนีออกไปได้ เบาะแสนี้ดูเหมือนจะไม่มีความหมายมากนัก แต่เจียงหลี่ก็มิได้เพิกเฉย เขาพับแผนที่เก็บ แล้วหันไปมองเหล่าปีศาจน้อยอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่ให้ข้อมูล แต่ครั้งนี้ข้าจัดโต๊ะสุราอย่างเร่งรีบ อาจมิได้จัดอาหารให้ถูกปากพวกท่าน หากพวกท่านเห็นว่าเรามีวาสนาต่อกัน วันพรุ่งนี้ข้าขอเชิญพวกท่านอีกครา ครานี้ จะมีงานเลี้ยงไก่ตุ๋นสำหรับพวกเหล่าหวง และเต้าหู้ทอดน้ำมันหมูสำหรับพวกเหล่าเฮย มันจะถูกเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน ขณะกล่าว เขายังฉีกยันปิดผนึกออก เปิดทางให้พวกมันหนีไปได้ แต่เมื่อได้ยินคำว่างานเลี้ยงไก่ตุ๋นและเต้าหู้ทอดน้ำมันหมู เงาดำทั้งแปดที่กำลังจะพุ่งออกไป กลับชะงักค้างในอากาศ แม้ว่าท้องของพวกมันจะป่องพองราวกับลูกบอลยาง แต่ริมฝีปากกลับเริ่มมีน้ำลายไหลซึมออกมาอีกครั้ง จี๊ดจี๊ดท่านเจ้าภาพพูดจริงหรือ หนูแดงเอ่ยถาม น้ำเสียงตื่นเต้นสุดขีด แน่นอนว่าจริง ข้าเป็นคนที่ชอบผูกมิตรกับทุกผู้คน ทุกครั้งที่ข้าไปที่ใด ข้ามักจะจัดงานเลี้ยงสุราเป็นเวลาสามวันสามคืน แขกผู้มาเยือนข้าต้องอิ่มหนำ ข้าไม่กลัวว่าแขกของข้าจะกินมากเกินไป ข้าเพียงกลัวว่าแขกของข้าจะกินไม่อิ่มเพียงเท่านั้น หากพวกเจ้าไม่เชื่อ วันพรุ่งนี้ลองกลับมาใหม่ ข้าจะจัดอาหารและสุราไว้รอต้อนรับพวกเจ้าอย่างแน่นอน ไม่เพียงเท่านั้น พวกเจ้าสามารถพาญาติพี่น้องและสหายของพวกเจ้ามาได้ตามสบาย ข้าต้อนรับทุกผู้คน ยิ่งมากยิ่งดี เจียงหลี่เป็นศิษย์แห่งหุบเขาหมื่นคัมภีร์สำนักย่อมมอบสิทธิพิเศษมากมายให้เขาภายในเมือง ดังนั้นเขาจึงเอ่ยปากอย่างใจกว้าง จี๊ดจี๊ดนายท่านช่างมีเมตตา จี๊ดจี๊ดพวกข้าจะประกาศข่าวเรื่องงานเลี้ยงของนายท่านไปให้ทั่ว วันพรุ่งนี้ พวกข้าจะนำบรรดาผู้เฒ่าและลูกหลานมาร่วมโต๊ะอย่างแน่นอน เหล่าปีศาจตัวน้อยส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวด้วยความตื่นเต้น เตรียมตัวจะจากไป แต่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ข้ายังมีเรื่องต้องพูดอยู่ เจียงหลี่รีบร้องห้าม จี๊ดจี๊ดนายท่าน หากท่านต้องการสิ่งใดโปรดบอกมาเถิด แม้ว่าพวกมันจะรีบกลับไปเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ แต่พวกมันก็ไม่มีทางปฏิเสธเจียงหลี่ได้ เพราะยังมีโต๊ะสุราเลิศรสที่รอคอยพวกมันอยู่ เป็นเช่นนี้ ช่วงนี้ข้าประสบปัญหาบางประการ ข้าต้องการวิญญาณไม่ก็ดวงจิตบางอย่างมาใช้งาน แต่ข้ากลัวว่าสิ่งนี้อาจทำให้แขกเสียอารมณ์ เจียงหลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ ราวกับกำลังล่อลวงเด็กน้อย เขาไม่ได้ต้องการวิญญาณทรงพลังอันใด เขาต้องการเพียง ดวงจิตระดับต่ำที่อ่อนแอที่สุด ดวงวิญญาณที่บินมิได้ วิ่งมิได้ แม้แต่เดินก็ยังมิอาจเดินได้ พูดไม่ได้ คิดไม่ได้ เพียงลอยค้างอยู่ในที่ตายของมัน ราวกับเศษขยะที่สายลมสามารถพัดพามันไป ด้วยระดับพลังเช่นนี้ แม้แต่เหล่าปีศาจจะตัวน้อยก็ยังสามารถจับมันได้โดยง่าย จี๊ดจี๊ดนายท่านกล่าวอันใด พวกข้าแม้เป็นปีศาจ แต่ก็เป็นปีศาจที่รู้จักธรรมเนียม เมื่อมาเยือนโต๊ะสุรา จะกล้ามามือเปล่าได้อย่างไร วันพรุ่งนี้พวกข้าจะช่วยจับวิญญาณมาให้ นายท่านอย่าได้กังวล หนูแดงกล่าววาจาราวกับผู้มีการศึกษา เจียงหลี่มิได้เชื่อว่าสัตว์ปีศาจเหล่านี้จะเข้าใจธรรมเนียม อันใด แต่มองดูอีเห็นขนยาวที่ยืนอยู่ด้านข้าง เขาก็พอเข้าใจ ดูเหมือนว่าเหล่าหวงจะคอยกระซิบสอนมันอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้ข้าเพียงเอ่ยออกมาโดยไม่ตั้งใจ จะไปรบกวนพวกเจ้าได้อย่างไร เจียงหลี่ทำท่าทีหนักใจ ก่อนจะพลันยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ข้ามีทางออกแล้วข้าจะมิรับวิญญาณมาเปล่าๆในงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ ข้าจะจัดวางเงินทองไว้แสนตำลึง แขกผู้ใดที่นำวิญญาณมาด้วย จะได้รับมันเป็นรางวัล ทันทีที่เจียงหลี่กล่าวจบ จี๊ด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 เหล่าปีศาจน้อยถึงกับกระโดดตัวลอย พวกมันดีใจจนแทบคลั่ง ปีศาจน้อยเหล่านี้แตกต่างจากวิญญาณภูเขาตนอื่นๆ ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต่างอาศัยใกล้ชิดกับมนุษย์มาทั้งชีวิต ทั้งโดยตรงหรือโดยอ้อม พวกมันจึงถูกปนเปื้อนด้วยความต้องการทางโลก พวกมันกระทั่งเรียนรู้วิธีคดโกงของมนุษย์ จึงไม่สามารถหยุดโลภในทองคำ เงินและเงินตราได้ แม้ความแข็งแกร่งของพวกมันจะไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึง แต่เจียงหลี่ก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะอย่างไรพวกมันก็สามารถซื้อได้ด้วยเงินของโลกมนุษย์ นายท่านช่างใจดีนัก นายท่านช่างใจดีนัก แต่ มิทราบว่านายท่านต้องการวิญญาณมากเพียงใด คราวนี้ เหล่าหวงกระซิบกระซาบบางอย่างให้หนูแดงฟังอีกครั้ง ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดกว่าปีศาจตัวอื่นๆในกลุ่มมากนัก หากมีการจำกัดจำนวน พวกมันก็คงมิเรียกปีศาจตัวอื่นมาร่วมงานแล้ว พวกมันจะเก็บรางวัลนี้ไว้เพียงลำพัง ฮ่าฮ่าพวกเจ้ากล่าวเรียกข้าว่านายท่านแล้ว เช่นนั้นข้าจะกล้าให้แขกของข้าหม่นหมองได้อย่างไร เจียงหลี่ยิ้มกว้าง ราวกับเจ้าภาพผู้ใจกว้างอย่างแท้จริง พวกเจ้าอย่าได้กังวล ข้ามิได้จำกัดจำนวน ยิ่งไปกว่านั้น หากแขกของข้ามามากมาย พวกเจ้าทั้งแปดตนก็จะได้รับรางวัลพิเศษจากข้า ขอบคุณนายท่านเหล่าปีศาจน้อยต่างค้อมกายคำนับ ก่อนจะต่อแถวเดินออกไปทางประตูที่เปิดโล่ง เกล็ดความรู้ โต๊ะแปดเซียน เป็นโต๊ะที่สามารถนั่งได้มากสุดแปดคน ตัวโต๊ะมีสี่ด้าน มีม้านั่งยาวตั้งอยู่ในแต่ละด้านของโต๊ะ เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ที่ใช้ได้ทั้งกินข้าว เซ่นไหว้รับแขกหรือแม้กระทั่งนั่งเล่นไพ่ จบตอน